เรื่องเล่าจากชายผู้หนึ่งที่ได้รับฟังมาจากน้องชายที่เป็นหมออีกที เมื่อครั้งไปเยี่ยมเยียนและพูดคุยถามไถ่ความเป็นไปของกันและกัน น้องชายได้เล่าเรื่องแปลกของคนไข้รายหนึ่งให้ฟัง ซึ่งน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้คนได้อีกมาก การสนทนาตอนหนึ่งของหมอน้องชายเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่เป็นหมอมาไม่เคยเห็นผู้ป่วยรายใดต้องผ่าตัดทุลักทุเลซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้เลย 3 ปีต้องผ่าตัด 5 ครั้ง รุนแรงและหนักยิ่งขึ้นทุกครั้ง ผู้ป่วยรายนี้ชื่อบุญมา ครั้งแรกที่เข้าโรงพยาบาลเพื่อมาทำแผลบริเวณนิ้วก้อยที่ถูกตะพาบน้ำกัด หมอจึงให้ทายา กินยาแก้ปวด แก้อักเสบ แล้วกลับบ้าน ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีก ครึ่งเดือนต่อมา บุญมากลับมาโรงพยาบาลอีกครั้ง เนื่องจากแผลเก่านั้นอักเสบรุนแรงบวมใหญ่ หมอทำการตรวจ พบว่าเชื้อโรคกินเข้าไปถึงในกระดูก จำเป็นต้องตัดนิ้วทิ้งเพื่อไม่ให้เน่าและลุกลาม แม้จะเป็นแผลแค่บริเวณนิ้วเท้า แต่อาจส่งผลทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ หลังจากนั้นครึ่งปี บุญมาไปเที่ยวชายทะเล เขาก็ถูกตะพาบน้ำกัดที่นิ้วเท้าอีกครั้ง อะไรจะเจาะจงได้ถึงเพียงนั้น นิ้วเท้าของบุญมาที่ถูกตะพาบน้ำกัดเป็นครั้งที่สองอักเสบบวมใหญ่ขึ้นมาอีก ภายในเวลา2 วัน เมื่อมาฉายเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาล ก็ได้พบอีกว่าเชื้อโรคกินเข้าไปถึงในกระดูกหมดแล้ว จึงต้องตัดนิ้วเท้าของเขาไปอีก1 นิ้ว วันเวลาผ่านไปไม่ถึง1 ปี บุญมากลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง คราวนี้แผลเก่าทั้งสองแห่งเกิดอักเสบบวมใหญ่ขึ้นมาพร้อมกัน พอเอ็กซเรย์ก็พบว่าแย่แล้วเชื้อโรคแพร่เข้าไปในกระดูกของเขาอย่างรุนแรง เชื้อโรคนั้นกำลังกลายเป็นมะเร็งร้าย และต้องผ่าตัดฝ่ามือฝ่าเท้าออกให้หมด ก่อนที่มันจะลุกลามมากขึ้นไปอีก บุญมาต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถึง 20 กว่าวัน ด้วยสภาพของผู้ป่วยด้วน วันหนึ่ง ลูกชายของญาติอุปสมบท บุญมาได้ไปช่วยงานที่วัด ในคืนนั้น ผู้มาร่วมงานบวชนอนค้างกันที่วัดราวๆเกือบ50 คน แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดของบุญมายังไม่หมด หนูตัวหนึ่งเจาะจงมากัดตรงขาด้วนของบุญมาคนเดียว เมื่อกัดแล้วก็หนีไป เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด คนที่นอนอยู่ด้วยกันต่างตกใจกับเสียงร้องของเขาจนตื่นกันหมด บริเวณแผลที่หนูกัดไม่กว้างไม่ลึกนัก แต่มีเลือดไหลซึมออกมา ทุกคนพากันตกใจที่อยู่ดีๆทำไมหนูจึงมากัดคนนอนหลับ เพราะโดยปกติแล้ว หนูจะกัดกินเฉพาะศพเท่านั้น ไม่กัดกินคนเป็นๆ บุญมาขวัญเสียมาก ถูกเคราะห์กรรมซ้ำเติม จนคิดว่าตนเองคงจะต้องตายในอีกไม่ช้าเป็นแน่ มันทำให้เขารู้สึกเป็นทุกข์มาก ไม่นานต่อมา บุญมาเกิดอาการเจ็บๆคันๆบริเวณแผลเก่าที่มือและเท้าอีก เขารีบมาหาหมอที่โรงพยาบาลโดยเร็ว ผลการฉายเอ็กซเรย์ปรากฏว่าเชื้อมะเร็งกินลึกเข้าไปมาก คราวนี้หมอจำเป็นต้องตัดแขนตัดขาทั้งท่อนของบุญมาทิ้งไป หมอน้องชายซึ่งเป็นเจ้าของคนไข้ แปลกใจในชะตากรรมของบุญมามาก จึงสอบถามประวัติของเขาอย่างละเอียดอีกครั้งไว้ และได้ความว่า บุญมาเป็นชายอายุ 23 ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างก่อสร้าง เขาชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ และชอบแกล้มเหล้าด้วยสัตว์น้ำ โดยเฉพาะกินเต่า กินตะภาพนั้นชอบมาก บุญมาเคยได้ยินว่า ถ้าใครกินตะภาพน้ำได้ 10-20 ตัวแล้ว ตลอดชีวิตจะไม่เป็นโรคไขข้ออักเสบ อีกทั้งยังช่วยบำรุงไตด้วย เขาจึงเพียรหาตะภาพน้ำมาผัดเผ็ดแก้มเหล้าขาวอยู่เป็นประจำ เขากินตะภาพน้ำมาแล้วเกือบ 20 ปี นับไม่ได้แล้วว่าเขากินตะภาพไปแล้วกี่ตัว วันหนึ่ง บุญมาซื้อตะภาพน้ำตัวใหญ่มาจากตลาด ตะภาพน้ำตัวนี้น้ำหนักตั้ง10 กว่ากิโลกรัม เขาดีใจมาก ตัวใหญ่ขนาดนี้ข้ากินทีเดียวคงไม่หมด จะต้องค่อยๆกิน แต่ที่บ้านไม่มีตู้เย็นให้แช่เก็บได้ จึงต้องกินทีละน้อยทีละน้อย ตะภาพน้ำเป็นสัตว์อายุยืน อดทน ไม่ตายง่ายๆ ไม่ว่าจะถูกกักขังอยู่ในสภาพใดก็ตาม จะอดทน มีชีวิตอยู่ได้เป็นปี บุญมาเห็นแก่กิน ไม่นึกถึงว่าตะภาพจะต้องเจ็บปวด และทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสมากเพียงใด เขาตัดเฉือนเนื้อตะภาพส่วนต่างๆตามความพอใจ มาปรุงอาหารทีละชิ้นทีละชิ้น บาดแผลรอบตัวตะภาพ เขาจะทาด้วยปูนแดงที่กินกับหมาก เพื่อไม่ให้เนื้อตัวตะภาพเน่า ตะภาพตัวนั้นต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานกว่าครึ่งเดือน จากนั้นบุญมาจึงฆ่ามัน เอาเนื้อมากินเป็นมื้อสุดท้าย เขาพอใจกับวิธีที่จะได้กินเนื้อตะภาพสดๆทุกวันอย่างนี้เรื่อยมา แต่ปัจจุบัน สภาพของบุญมาในตอนนี้ไม่ต่างจากตะภาพตัวนั้นเลย ที่ค่อยๆถูกตัดแขนตัดขาไปทีละชิ้นทีละชิ้น บาปกรรมและแรงอาฆาตก่อนตายของตะภาพน้ำตัวนั้น ได้กลายเป็นเชื้อมะเร็งร้าย ที่กัดกินอวัยวะของเขาไปเรื่อยๆ ให้ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เช่นเดียวกันกับที่เขาเคยทรมานมันไว้ก่อนตาย จะตายก็ไม่ได้ตาย แต่ต้องทนเจ็บปวดเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตาย ผลสรุปประวัติผู้ป่วยที่โรงพยาบาลบันทึกไว้ ในตอนท้ายมีอยู่ประโยคนึงว่า เป็นประวัติที่แสดงให้เห็นถึงกรรมตามสนองอย่างไม่น่าเชื่อ ที่ไม่มีข้อสรุปชัดเจนในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ปัจจุบัน มีเรื่องเวรกรรมอีกเรื่องหนึ่ง ที่คล้ายกันกับเรื่องของบุญมาคนบาปผู้นี้ กล่าวว่า เศรษฐีใหญ่แห่งมณฑลเจียงซูคนหนึ่ง มีเงินทองทรัพย์สมบัติมากมาย ดังนั้นเขาจึงทำตัวสุรุ่ยสุร่าย ใช้จ่ายเงินทองอย่างฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะสิ่งที่เขาชอบมากที่สุด คือเรื่องสรรหาของแปลกๆมากิน วันหนึ่ง เศรษฐีคนนี้จัดงานเลี้ยงขึ้นที่บ้าน เขาสั่งให้พ่อครัวใช้เนื้อตะภาพน้ำมาทำเป็นอาหาร แต่ขณะที่คนครัวกำลังจะฆ่าตะภาพ ก็สังเกตเห็นว่ามันมีน้ำตาไหลออกมาไม่ยอมหยุด ทำให้เขาใจอ่อนไม่อยากฆ่ามัน จึงไปรายงานต่อเศรษฐีเจ้าของบ้าน และชักชวนให้มาดู พร้อมกับพูดอ้อนวอนต่อนายจ้างของตน ให้ปล่อยตะภาพน้ำตัวนั้นไปเสียเถิด แต่เศรษฐีคนนี้ไม่ใช่คนมีเมตตา แทนที่เขาจะรู้สึกเวทนาสงสาร เขากลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ คว้ามีดได้ก็ฟันคอตะภาพน้ำตัวนั้นทันที หัวของมันขาดกระเด็นไปบนอากาศ เลือดสาดกระจายเต็มพื้น ทุกคนต่างตกใจในการกระทำอันโหดร้ายของนายจ้าง ตะภาพน้ำที่ตายถูกนำไปปรุงเป็นอาหารพิเศษ ส่วนหนึ่งนำไปเลี้ยงแขกในงาน อีกส่วนหนึ่งใช้เลี้ยงญาติพี่น้อง เศรษฐีเจ้าภาพ ลิ้มรสเนื้อตะภาพที่ฆ่าด้วยน้ำมือตนเองไปได้ไม่กี่ชิ้น เขาก็เกิดอาการปวดหัว ตัวร้อน ตาพร่ามัวมองไม่เห็น แล้วหน้ามืดเป็นลมหมดสติไป ต่อหน้าแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน ญาติพี่น้องและภรรยาหามเขาเข้าไปในห้อง แล้วช่วยกันปฐมพยาบาล แต่เมื่อเศรษฐีรู้สึกตัว ลืมตาขึ้นก็ร้องโวยวายว่า มีหัวตะภาพลอยอยู่เต็มไปหมด เขาพูดเพ้อแต่ว่า ถูกหัวตะภาพเป็นร้อยร้อยหัว รุมกัดตามเนื้อตัวจนทนไม่ไหวแล้ว หมอเก่งๆมากมายหมดปัญญารักษา เศรษฐีใหญ่เพ้ออยู่อย่างนี้ถึง3 วัน 3 คืน ดิ้นกระสับกระส่าย แล้วก็ตายไปอย่างทุกข์ทรมาน จากเรื่องราวทั้งหมด เป็นอุทาหรณ์สอนให้เราควรตระหนักถึงการกระทำที่เราได้ทำอยู่ในทุกวันนี้ ถึงผลดีและผลร้ายที่เราได้กระทำลงไป เพราะวันหนึ่งมันจะส่งผลกลับมาหาเราเอง หรือที่เรียกกันว่า กรรมตามสนอง แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องเวรกรรมไหม?